เอาละครับโอ้แม่ศอก
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหหนักเลยครับมาออกหนักๆเลยครับคู่นี้อย่าลุกไปไหนนะครับโอ้มีโอกาสไม่ครบยกครับ
โอ้โหเหมือนจะรีบครับดูครับเล่นหนักๆกันเลยครับหมัดแรงๆหมัดคมๆนี่ใส่กันเลยครับยกที่สองเท่านั้นเองครับนี่แหละครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วครับ
โอ้โหโอ้ยศอกมาอีกแล้วครับมาเลือดมายังเลือดมาชักจะโอ้โหชักจะเห็นปิดปิดปิดออกมาแล้วครับโอ้โหเพชรวานอนมาดีกรีนี่แชมเปี้ยนด้วยโอ้ยหมดยกหมดยกพักคู่เดียวครับหนึ่งล้านบาทครับหนึ่งล้านบาท
โอ้ย โอ้โห
คุณติ๊บโอ้ยเดี๋ยวต้องดูครับ
อาชีพหนึ่งล้านบาทมาดูครับได้ไม่ได้โอ้โหตื่นเต้นแทนนักมวยเลยครับแบบนี้ครับมาแล้วครับศอกเพชรวานอนดูล้านหนึ่งครับ โอ้โหตั้งมาตั้งแต่ยกที่สามครับเอาแล้วครับเพิ่มอรรถรสเพิ่มความเดือดของเกมคู่นี้อย่างแน่นอนแล้วครับอาชีพหนึ่งล้านบาท
โอ้โห มาเราไปหัดมวยกันตอนนี้ทันไหม
ไม่ทันแต่เอาใจช่วยครับขอให้ได้ขอให้โดนครับเปิดเกมเดินลุยต่อครับทางด้านของเพชรวานอนนี่ครับหมัดอย่างเดียวแล้วครับแบบนี้ เบียดเข้าไป ยอดกล้านี่ดูครับแหมนิ่งครับ ตั้งรับคอยกันแล้วคอยดักครับแต่ว่าเพชรวานอนนี่แรงเหลือเกินครับในยกนี้ครับรุยแหลก
โอ้โหนี่ครับอัดฉีดหนึ่งล้านบาทนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรวานอนมาทำได้หรือเปล่าครับโอ้โหมาสถานการณ์ตอนนี้นี่บวกแลกสู้กันโอ้ยมีโอกาสมีโอกาสหล่นด้วยกันทั้งคู่เลยครับมาตอนนี้เป็นไงครับท่านนายกสร้อยเทศบาลตำบลเวียงยองนั่งชมอยู่แล้วก็มีอัดฉีดมาก่อนชกด้วยนะสำหรับเพชรวานอนเดี๋ยวต้องดูครับไฟนี้โอ้รับถ้าชนะนะครับรับไปเกินล้านแน่ครับสำหรับอัดฉีด
โอ้ย โอ้โหนี่เป็นจะเป็นสถิติใหม่ของวงการมวยครับออยครับเพราะว่าเพชรวานอนนี่อัดฉีดมาหนึ่งล้านบาทครับตอนนี้
ยอดกล้าครับก็ต้องไม่ประมาทไม่พลาดเหมือนกันนะครับนี่ครับแหมพยายามค่อยๆเลาะทอนกำลังก่อนทอนกำลังไปก่อนโอ้เพราะว่านี่ครับแหมพลังกำปั้นยังหนักแรงอยู่เลยครับเพชรวานอนปกติก็เป็นมวยที่มาอาวุธหนักอยู่แล้วด้วยครับนี่ครับโอ้โหซ้าย ยอดกล้า นี่ตอนนี้ในใจครับของฝ่ายน้ำเงินนี่มาลุ้นสักสักนับหนึ่งครับสักนับหนึ่งนี่โอ้โหหวาดเสียวเลยคุณน็อต
หมัดกับศอกครับ เอ้าศอกครับมา เอาละครับมามีมีแผลแตกแล้วครับ
เอาแล้ว
โอ้ ยอดกล้ามาเลือดเลือดออกมาแล้วครับทำให้เพชรวานอนนี่น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นครับ
โอ้โหพลังมาแล้วครับทางด้านของเพชรวานอนครับพอสับยอดกล้าเปิดแผลเปิดแผลได้ดิเจ้าตัวนี่ดูครับวิ่งใส่เลยครับต้องดูครับยอดกล้าจะผ่าวิกฤตได้ไหมโอ้โหดูครับเปลือกตาด้านขวาครับ แม่ บริเวณด้านขวานี่เลือดไหลเป็นทางครับแอนตาซินแจกอีกแล้วครับทั้งสองคนครับไม่ต้องห่วงครับใส่กันไปเลยครับ
โอ้โหนี่ครับอ้าวสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล อ่าตอนนี้ครับอ่าชักคึกเห็นเลือดเห็นเลือดไฟแดงแล้วคึกขึ้นมาครับเพชรวานอนมาตอนนี้มาหมัดศอกหมัดศอกมานี่ครับ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ต้องบอกว่าอันตรายทุกเสี้ยววินาทีครับ โชะเดียวเองนะครับแหมแล้วดูว่าโดนแบบโดนเฉือนๆนิดเดียวครับเลือดมาเลยครับ หางคิ้วหางหางตาเลยนะครับด้านขวาครับ อ่าพยายามจะเก็บอาวุธนะครับยอดกล้าเพชรวันโอ้หมัด
อืม
เอาละครับแหมพยักหน้าครับบอกมาอีกยังยังทนได้ครับมาอีกครับ
อย่าลองของนะครับ กำปั้นไม่มีรูนะครับนี่เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับเปิดแผลถ้าเกิดเผลอพลาดอีกทีนี่อาจจะโดนแล้วป๊อกหล่นได้เลยเหมือนกันครับทางด้านของยอดกล้าต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าเพชรวานรนี่จ้องจะปิดเกมอยู่แล้วครับจากอาชีพล้านหนึ่งนะครับใครๆก็อยากได้
โดนไม่โดนครับเพชรวานอนก็พยายามจะอาศัยของหนักแล้วครับ แต่ว่ายอดกล้ากาดยังไม่ตกโอ้โหมากระเตะซ้ายน้ำกระจายเลยครับ
เตะได้เต็มลำดีเหลือเกินครับ จังหวะถอยครับให้ทางด้านของเพชรวานรเดินต่อยเพลินๆนี่แกหวดแข้งซ้ายครับแน่นๆครับติดเบรกไว้แล้วก็ทำให้เพชรวานรนี่ต้อง ต้อง กัดฟันแล้วก็ลุยต่อครับเอาเนี่ยครับแม่ พยายามแล้วครับ ผ่อนหายใจนิดนึงครับทางด้านของเพชรวานรว่าหนึ่งล้านบาทครับใครๆก็อยากได้แล้วครับ เชื่อว่าแฟนมวยที่ชมอยู่ทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นี่ก็ลุ้นให้เพชรวานรได้เหมือนกันแหละครับ
เชื่อว่าตอนนี้มาออกไปผ่อนเกมนิดนึงครับ รอก๊อกสองก๊อกสองมาเรียกพละกำลังแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่านี่แหละครับสีสันครับความตื่นเต้นมาถ้าทำได้นี่ก็ถือว่ามาเป็นเศรษฐีย่อมๆมาเลยนะครับคุณออส
ตะแคงตะแคงถังมาเลยครับเหลือเท่าไหร่ครับ ออกให้หมดครับเวลาเวลา
อุ้ย
แกกะโอ้โหโดนเชือกครับเชือกยังสั่นเลยครับ
โอ้โหเงื้อมาแต่ไกลครับเพชรวานร
กรรมการปรีชาสาวิกันครับเดินหยิบใบคะแนนใบสุดท้ายครับแล้วก็ไปที่ยอดกล้าพอวิเศษยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรวานอนนายกสร้อยทอตอเวียงยงไปได้ครับแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งครับเอาแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ อ่าคู่นี้อาวุธหลักอยู่ที่แข้งครับมาดูครับว่าแข้งไหนจะไวแข้งไหนจะเตะได้เข้าเป้ามากกว่ากันครับ
วัดกันที่การแก้ไขสถานการณ์แหละครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ลูกเก็บกันบังโต้นี่ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เอา ยอดธงเป็นฝ่ายเปิดเกมครับยกนี้ครับเปิดเกมแบบเต็มตัวแล้วครับเดินเข้าไปครับชวนทะเลาะนี่ครับพยายามจะเขี่ยล่างดูซุปเปอร์เล็กครับ ล็อกไว้แล้วตั้งกำแพงครับดูในกันหน่อยยกที่สามแล้วยังไม่เห็นในครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่แลกแข้งกันอย่างเดียว จังหวะในก็ยังไม่มีครับกรรมการชุมพลเบรกเกมแยกออกมาครับให้เริ่มกันใหม่ยอดธงก็เดินต่อครับวางแข้งซ้ายซุปเปอร์เล็กสวนแข้งขวาขึ้นไปครับไม่ยอมโดนเตะครับนี่ครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กเอ้าขวากับขวาโอ้โหไม่ยอมกันครับ
โอ้โหนี่ครับมามาถึงตรงนี้ครับ อือหือเอาซ้ายยอดธงโอ้ซุปเปอร์เล็กก็จิ้มหมัดคืนครับ มาตอนนี้ ดูครับ อือหือตอนนี้ยอดธงครับมาเริ่มเปิดเกมโอ้ยมายิงหมัดแล้วก็วางซ้ายตามเลย
ทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันได้เร็วทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือหมัดครับ เนี่ยครับเตะขวาไปครับอ่าซุปเปอร์เล็กก็ปักหลักใกล้ๆครับโดดมาคืนแล้วก็เทเททิ้งไปเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้ยกสี่โอ้โหเกมยิ่งชกยิ่งเดือดครับตอนนี้
มายังสนุกเร้าใจนะครับเป็นคู่มวยที่แหมออกแข้งกันได้เนี่ยครับ รวดเร็วเอ้าวงในมาดูในกันบ้างครับจับจับแหมดันล้มไปเลยครับยอดธงล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ
ยังคงเปิดเกมต่อเนื่องครับทางทางด้านของยอดธงนะครับ เบียดเข้าไปครับยกนี้นี่เห็นแล้วครับว่ามีในมาด้วยครับดูครับจังหวะประชิดตัวจับในแล้วครับมาดูการล็อก การไล่แขนของทั้งสองคนครับ ยอดธงขวางหน้าเหนือธรณีขึ้นคอแต่ว่ายังตีไม่ได้ทั้งคู่แล้วครับกรรมการต้องแยกครับ เริ่มกันใหม่กลางเวทีครับยอดธงไม่สนครับเบียดเข้าไป ค่อยๆโยนครับแข้งซ้ายติดบังซุปเปอร์เล็กยังไม่โต้ดูครับยอดธงโบกมือมาหน่อยมาหน่อยอย่าถอยเยอะครับยอดธงบอกมันชกลำบากเอาครับท้าทายซุปเปอร์เล็กเอาเดินแล้วครับ แม่แต่ว่าเดินเข้าไปทีเดียวแล้วก็ออกมาตั้งรับเหมือนเดิมครับซุปเปอร์เล็กมีแข้งขวาแข้งซ้ายยอดธงไม่สนครับลุยแหลกมาดูจังหวะในครับ แม่ซุปเปอร์เล็กล็อกอยู่ครับยอดธงพยายามขวางยังไม่มีใครมีจังหวะเสียบเข่าเน้นๆครับ
โอ้โหอ้าวไม่สนครับยอดธงมาเดินเร็วขึ้นมาแทบจะวิ่งเข้าไปแล้วครับมายอดธงมาจากแปดริ้ว มาน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจอมฝีมือจากขอนแก่นบ้านไผ่โอ้โหนี่ครับ มายอดธงยอดธงมาซ้ายซ้ายโอ้โหตอนนี้มาจังหวะแลกแข้งกันครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมภาคที่สองต้องเกิดขึ้นครับขวางไว้อ่าตีได้ไหมขวางไว้อ่ายังยังยังไม่ชัดเจนกรรมการชุมพลเลยดึงมากลางเวทียังเดินอยู่นะครับยอดธงซุปเปอร์เล็กเก็บอาวุธอ่าพยายามจะใช้เวทีให้คุ้มเลยนะครับบนออกซ้ายออกขวาครับเอ้าและแข้งคืนขวาไปครับ
อืม
ติดตามกันนะครับสามนาทีสุดท้ายครับยอดธงสจโต้งปาจีนกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับอาจจะออกหน้าไหนยังน่าสนใจนะครับยังมีแข้งเป็นหลักครับอาวุธทั้งคู่ครับ
ยกนี้ออกมายอดธงไม่เดินเหมือนที่ผ่านมาแล้วครับออกมาค่อยๆขยับและหาจังหวะออกแข้งซ้ายครับขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองครับ ก็แบ่งรับแบ่งสู้แล้วครับไม่ถอยครับแล้วก็ไม่ได้เดินแบบเต็มตัวแล้วครับดูครับยังเป็นการชิงจังหวะกันเหมือนเดิมดูครับซ้ายกับขวาโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ครับยกสุดท้ายก็จริงครับดูครับยังออกไม่หยุดครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กโอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โห มาเกมสี่ยกที่ผ่านมานี่ยอดธงครับมาเดินทำทำได้ดีแต่ว่าตอนนี้มาตั้งรับมาเดี๋ยวต้องดูครับมายังอยู่ในรูปในทรงของตัวเองหรือเปล่ามาตอนนี้เป็นซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กหาจังหวะเข้าทำบ้างครับ
แม่เป็นการช่วงชิงจังหวะกันที่สนุกตื่นเต้นครับ แข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับยอดธงก็มีซ้ายครับ คู่นี้ภาคที่สองครับจะจบลงเป็นเหมือนหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ภาคที่สามครับน่าจะเกิดขึ้นครับน่าจะมีในอนาคตอันใกล้ด้วยครับ
แล้วก็หันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับยอดธงสจโต้งปลาจีนครับวันนี้มาเฉือนเอาชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แบบสุดมันเลยครับ
โดนหมัดมาโดนหมัดชะงักไปเลยเนี่ยโอ้ยก้านคอครับก้านคอหล่นเลยครับ
โอ้ย โอ้โห ไปเลยครับเพชรดำต้องนับแล้วครับเป่าโด่งครับวรศักดิ์พัฒนิคำนับห้า หกเจ็ดแปดไปต่อครับมาลุ้นกันแล้วครับนาทีทองของกระนองศึก
โอ้ อุ้ย
เป็นนาทีวิกฤตของเพชรดำครับบวกแล้ว
โอ้ฟื้นไม่ฟื้นครับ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 
โอ้ย น่าหวาดเสียวดูครับขนองศึกพอได้นับแล้วผ่อนเกมครับเพชรดำเดินบ้างโอ้โหไม่รอฟื้นครับเพชรดำครับลุยแหลกเลยครับ
โอ้ โอ้โหต่อยเขามีอาการในช่วงต้นนะครับและโดนก้านคอครับอ้าว มาปักหลักปักหลักแลกกันต่อครับ
โอ้ โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับเพชรดำมาโมโหโมโหแล้วครับคุณติ๊บ
โอ้โห ฝืนแต่ว่ามีตำหนิแล้วครับโดนนับไปแล้วครับต้องดูครับให้เพชรดำคืนสติมาก่อนครับตอนนี้นี่เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เปิดเกมเดินลุยต่อครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับเพชรดำแม่ทิ้งไพ่เลยครับแลกบัตรเอ้าแม่ต่อยหน้าสะบัดเอ้าโดนเหมือนกันเอ้ายังไงครับโอ้ย
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เมา
เมาเมาเรียบร้อยไหม
เมาศอก อุ้ย
สับศอก บวกเข้าไปแลกไป
บวกกันบวกกันเอาบวกกันยัด
โอ้ย โอ้โหดูครับ
โอ้ คนละเมาคนละเมาครับใครอยู่โอ้ยศอกหมัดอีกทีหมัดอีกทีเอาอยู่อยู่ไม่อยู่ยัดเข่าเข้าไปยัดเข่าเข้าไป
ดูแต่โอ้ยโอ้โห เอ้ย หล่นไม่หล่นใครจะไป ใคร โอ้โห
ยัดเข่าเข้าไปยัดเข่าเข้าไปตอนนี้อาการไม่ดีโอ
โอ้ย ไม่รอดไม่รอดเรียบร้อยโอ้โห
้ย
โอ้โห เหลือเชื่อครับโดนนับครับกลับมาได้นับอีกครั้งหนึ่ง
โอ
เรียบร้อยครับโอ้โห้
ย
สุดๆครับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับโอ้โหเสี่ยโบ๊ทสะใจครับกระโดดขึ้นไปบนเวทีครับ
โอ้โห
สุดจริงๆครับ
เหลือเชื่อครับโดนนับก่อนกลับมาชนะน็อกครับ โอ้โหยกสามครับ เพชรดำชนะน็อกครับ ยกเดียวกันครับ
โอ้โห
นี่ครับภาพช้าคุณติ๊บ
โอ้โหอึ้งครับคุณบอลเองก็อึ้งเหมือนกันครับกับผลการแข่งขันที่จบลงไปเมื่อสักครู่ครับ
โอ้ ครับ
เป็นช่วงเวลาสั้นๆนี้ครับจังหวะโดนเตะก้านคอครับเพชรดำเมาครับเมาแล้วก็ต้องทิ้งตัวลงไปแล้วครับยืนไม่อยู่ต้องนับ แล้วมาดูจังหวะเพชรดำเอาคืนครับโอ้นี่จังหวะโดนก้านคอโอ้โหเต็มกรามครับคุณบอล
ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาเหมือนไปกระตุ้นต่อมโมโหรุ่นพี่เลยครับ
นี่ครับแม่
โอ้โห นี่ครับมาแล้วก็ปลายยกครับโอ้เพชรดำมาเอาคืนแต่ว่าชุดนี้ถ้าเกิดว่าเร่งไม่ผ่านนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
แม่แต่ว่าเป็นความโชคดีของเพชรดำครับจังหวะเร่งแล้วทำได้ครับประกอบทางด้านของขนองศึกมาพลาดโดนครับแล้วมีอาการครับดูครับเพชรดำมาชุดใหญ่ครับ แล้วก็ปิดเกมไปเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อมากๆครับ
โอ้โหนี่ครับ มาคู่นี้นี่มาแฟนๆนี่ปรบมือกันเกลียวเลยครับ โอ้โหยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ
อือหือ สุดจะบรรยายครับนี่แหละครับผลงานคุณภาพครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับสนั่นเวทีแล้วก็สนั่นทางหน้าจอทีวีช่องทรูฟอร์ยูหมายเลขยี่สิบสี่พร้อมกันทั่วประเทศครับ
โอ้โหนี่ครับ